จะลงมาฝากพี่ใจดีสองคนดูแลน้องหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับผมจะพักตรงนี้สักครู่และช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาจริงหรือเปล่าเนี่ยคือที่ชลบุรีวันนี้นักข่าวเราคุณภูวเศรษฐ์ไปตามเรื่องหนึ่งฮะเห็นบอกว่าตอนนี้มันมีคลิปผู้หญิงไปเหมือนกับจอดรถแล้วก็ไปชวนพวกเด็กมัธยมผู้ชายเหมือนมาเล่นเซ็กด้วยกัน ปรากฏว่าวันนี้ตามไปเจอสถานที่ด้วยนะฮะที่ผู้หญิงคนนี้เวลาถ่ายคลิปแล้วเรียกเด็กมัธยมมาเล่นเซ็กเดี๋ยวกลับมาฮะ
ยิ่งบาง ยิ่งเนียน ยิ่งเท่ ใหม่ Prestige X Shield Slim กระเบื้องหลังคาคอนกรีตที่เท่ที่สุดจาก SCG
SCG Passion for Better.
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
งานใหญ่ของวงการเครื่องใช้ไฟฟ้า แบรนด์ดังพร้อมลดถล่มทลายสูงสุด 70%ถูกยิ่งกว่าถูก Electronics Mega Show อย่าพลาด 8-16 มกราคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
คุณพร้อมไหม ที่จะก้าวสู่โอกาสที่เปิดกว้างไปด้วยกัน OR ร่วมสร้างโอกาส OR
ให้ความหอมละมุนจากกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ พาคุณล่องลอยสู่ท้องทุ่งอันงดงามของ ห้องนอน เติมบรรยากาศความหอมจาก Ambi Pur Mini Fresh สร้างความหอมได้ทุกที่
ใครๆก็เลือกดีน่า เราเลือกดีน่างาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ ดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ 2 เท่าจากสูตรเดิม เลือกสิ่งดีๆในแบบคุณ ดื่มดีน่า
ถ้าวันนี้เฟิร์นไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร เฟิร์นก็สนุกกับทุกบทบาท คมชัดทุก moment ที่เป็นคุณ vivo V23 e 5G
เบอร์ดี้เข้มถึงใจแล้วลุยต่อ เบอร์ดี้มั่นใจ สู้ไปด้วยกัน
ออโรบี
อีก3 วันงานใหญ่พอไหมเจ๊
สบาย สีฟันเลยช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White พิสูจน์แล้วว่าอ่อนโยนต่อผิวฟัน
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผักสด
อลังการงานแฟร์เพื่อบ้านสมบูรณ์แบบ Home Mega Show ระดมเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสุดละลานตา พบมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า เปิดคลังหั่นราคาทุกโปรโมชั่น เพลิดเพลินกับโซนจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับ ชมและเลือกซื้อสินค้าเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านในราคาสุดพิเศษ อย่าพลาด Home Mega Show ยิ่งใหญ่ครบเครื่องเรื่องบ้าน 8-16 มกราคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ Sunsilk Herbal Fusion สมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางาม Sunsilk Herbal Fusion ผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
นั่งเซ็งๆ อยู่ข้างสนาม ก็ถึงเวลา Fisherman's Friend กลิ่น Mixed Berry หอม เข้ม สดชื่น จากกลิ่น Mixed Berry เต็มๆ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ว้าวหุ่นเลิศแต่หน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจน 50 เท่า ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูกระชับ
อัลบั้มแรกเลยนะ
โห ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ซันว่าเจ็ตสายฉีดชำระ ทนไม่รั่วซึม ไข่สด CP สดจริงจนจีบได้ น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับ อันนี้ให้ดูคลิปไม่ได้นะฮะ แต่คงจะให้ดูภาพนิ่ง เมื่อล่าสุดเนี่ยในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการลงภาพว่ามันมีกลุ่ม